สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยน้องหนูแย้มแล้วก็น้องหนูยิ้มนะคะ
ดักน้องหนูยิ้ม
วันนี้
ตากหนูแย้
ช่วงยิ้มแย้มแกะ
ม
กล่องนะคะ อีพีสองนะคะ
ตากสีเหลือง
นี่เลยมีทั้งหมด
ตากหมูช้าง
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก
เอ บี
หก กล่องนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแล้วกันเนาะว่ากล่องที่หนึ่งเป็นอะไรเนาะ
กาย ฮัง อะทุย
ชิ้นที่หนึ่งนะคะ
ได้ อันนี้เป็นที่บัง
จากโซดาคิสนะคะ
อันนี้เป็นที่ฉี่
ขอบคุณค่ะ แม่ปุ๋ยคิดว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าเสื้อกันหนาว
ตรงไหนก็ได้
เพราะว่าตอนนี้นะคะที่เชียงใหม่อากาศเริ่มหนาวแล้วตอน้เช้าเช้ามาบางวันก็มีหมอกลงหนูยิ้มแย้มใส่เสื้อแขนยาว
อันนี้เป็นที่ฉี่ตรงนี้ก็ได ฉี่ตรงนี้ก็ได้ คนไหนอยากฉี่
กางเกงขายาวไปโรงเรียนทุกวันเลย
ไม่ยกตอนเนี่ย
ค่ะ โอ้สีอะไรเนี่ย
สีเหลืองกับสีเขียว
โอ้โห
ชุดใหม่
โอ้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 
หนูยิ้มอยาก
ที่ร้านเขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยขอบคุณค่ะหนูยิ้มหนูแย้ม
เขา
ขอบคุณค่ะเขาแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยค่ะเหมือนกัน อืม
อยากแกะสติ๊กเกอร์
เอาเอาเป็ดละกันเนาะผ้าเหมือนกันนะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยแกะตัวอย่างให้ดูเนาะ อ่าพี่เป็ด พี่เป็ด
คุณแม่ตาหนูอยากลองถ่ายดู
โอ้โหใหญ่มาก
อยากลองถ่ายคุณแม่ตาอยากลองถ่าย
ผ้า ยืดนะคะผ้าคอตตอนยืด
อยากลอง
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะนี่ต้องให้ป้านิซักก่อน ดูเสื้อ โอเคได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นชุดนอนผ้ายืดมากๆขอบคุณค่ะ กล่องที่สองนะคะ เอ็น ที Pro House นะคะแม่ปุ๋ยอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะจากกรุงเทพค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่พูดผิดเหรอ
ค่ะ อ๋อ
มีไอ้ด้วย
อันนี้ เป็นวิตามินนะคะเป็นวิตามินเดี๋ยวแม่ปุ๋ยแกะให้ดูเนาะ วิตามินคอลลาเจนนะคะของญี่ปุ่น <laughs> ของแม่ปุ๋ยเอง
อันนี้
ของชิเชโด
ทวนอันนี้เป็นอะไร
ครีมเขาแถมมาให้ค่ะลูกแล้วก็อันนี้ ของลูกอ๋อลิป
ขอรีบหน่อย
ลิปนะคะ
เย้มขอหน่อย
ลิป เพราะว่าอากาศหนาวมากๆนะคะนี่ตอนเช้ามาถ้าไม่ได้ทาลิปมันหรืออะไรที่แบบเข้มข้นเลยนะคะปากมันจะแห้งมากเลยตอนนี้หน้าหนาวผมก็เลยสั่งลิปมา จากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ
ปากให้แล้ว
ใช่ค่ะจากญี่ปุ่นเหมือนกันกล่องที่สาม
ที่ท้อง อยากให้อยากช่วย
บริษัทบีนี่จำกัดนะคะนี่บีนี่จำกัด
อยากทำเอง อยากทำเอง
กรุงเทพนะคะ
ทำเอ
อาจับนี่ค่ะ
ง
วางมือนะ ได้ไหม
ทำไมช่วย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ช่วย
ทำไมช่วย
อ่ะจับมือคุณได้ไหม อะไรไหม อุ้ยมันเหนียวเดี๋ยวแกะดูข้างในก่อนแล้วกันเนาะ
อู้ยบาบูบีบาบูบี
โอ้ อันนี้เป็นออยนะคะ
เด็กยืนให้เพื่อนเพื่อนดู
อันนี้แม่ปุ๋ยซื้อมาเองนะคะ อันนี้นะคะ baby oil นี่ อันนี้แม่ปุ๋ยจะเอาหยดใส่ในอ่างอาบน้ำของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
ขอเบบี้เอ้ย
เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ
ไอ้ทำหนูยืนยันจะอาบน้ำแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปแล้ว
อันนี้ลาเวนเดอร์นะคะเป็นสีม่วงลาเวนเดอร์ ใช่ แล้วอันนี้นะคะแม่ปุ๋ยชอบตรงกลิ่นมันนะคะหอมมาก หอม
อยากดมอยากดม
หอมไหมคะ
ฮะ
กล่องที่สี่นะคะ ปัทมาเข็มเพชรกรุงเทพนะคะ แม่ปุ๋ยไม่รู้นะคะอันนี้เป็นอะไรหนักๆเดี๋ยวมาแกะกันดูนะจำไม่ได้แล้วค่ะ
อันไหม
โอ้โหรู้เลย
น่ะ
เอามันหนัก อึ๊บ อึ๊บ
อืม
เอา อึ๊บ มามาแม่ใช้กรรไกรดีกว่า
มันแกะ ยากมันแกะยาก
อ่ะปล่อยค่ะแม่ใช้กรรไกรดีกว่าเนาะ อึ๊บโอเค หนูยิ้มรู้เหรอคะว่าคืออะไร
อันใหม่
รู้เหรอคะว่าคืออะไร
อันใหม่
อ่ะปล่อยปล่อยก่อนค่ะ อันนี้นะคะนี่นะคะ อันนี้ นี่ อันนี้นะคะคือเขาเรียกว่าอ่าเป็น Bubble Bath นะคะหมายถึงว่าเป็นครีมอาบน้ำที่มีฟองคือไว้สำหรับทำฟองเยอะๆแบบฟองฟูนะคะฟองฟูเยอะอันนี้เป็นของเด็กนะคะ
อันนี้ของเด็กไทยได้
เท้าอยู่ไหนคะ ใช่ อันนี้ Bubble Bath Kitty Hello Kitty นะคะหอมมากๆเลย เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะ มารีวิวให้ดูนะคะเขาเขาบอกว่าอันนี้เด็ดมากแม่ปุ๋ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามกันดูนะ
จะเอา
กล่องที่ห้านะคะ
จะเอากล่องนี้ เดี๋ยวเรียก
จากปลาหยอง
เลือดอะ
ข้าวพองปลาหยองขนมอาหารเด็ก คนกินคลีนผู้ป่วยนะคะจากปทุมธานีนะคะ อันนี้แม่ปุ๋ยสั่งคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนอ่าข้าวพองอะค่ะเขาเรียกว่าข้าวพอง จากปลานะคะเขาทำมาจากปลาอันนี้ปุ๋ยสั่งมาให้เขาให้หนูยิ้มหนูแย้มติดในกระเป๋าไว้นะคะเวลาไปเที่ยวหรือไปเรียนว่ายน้ำหรือไปเรียนอะไร กลับมาพอเขาหิวนะคะให้เขากินในรถได้นะคะแม่ปุ๋ยแกะให้เนี่ย มันมีประโยชน์ด้วย อันนี้ซื้อมาให้พ่อบอมด้วยนะไว้กินแบบดึกๆมันเหมือนเป็นเป็นรสเหมือนน้ำพริกเผาอะไรนี่แหละค่ะ
อันนี้ของเด็ก
แบบปลาหยองแบบเผ็ดกับปลาหยองแบบ original อ่ะ
อยากกิน
นี่ไงเดี๋ยวให้แม่ดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นข้าวพองปลาหยอง
เดี๋ยวเขาอยากกิน
อันนี้รสงาของเด็กไม่เผ็ดนะคะ แพ็กเกจน่าทานมากๆเลย
อยากกินอยากอยากกินค่ะ
ได้ค่ะ แล้วต่อไปอันนี้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นรสน้ำพริกเผานะคะ ของพ่อบอมแม่ปุ๋ยซื้อมาให้พ่อบอม
อยากแกะค่ะ
อันนี้ซื้อมาเผื่อครอบครัวเราออกไป
อยากกินค่ะ
ปิกนิกอะไร อันนี้
เดี๋ยวเขาอยากกินนะคะ
อันนี้อย่างดีเลยเวลาเปิดมานี่นะคะ
อันนี้อันนี้เอาไปโรงเรียนได้
หอมมากๆเลยอ่ะ
อันนี้เอาไปโรงเรียนได้ไหม
อ่ะให้ ได้ค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะ หนูยิ้มบอกเลยนะว่าอร่อยไหมอ่ะ กรอบ
อร่อย
อร่อยแม่ชิมหน่อยสิ อืม อร่อย แล้วไม่ได้ ไม่แข็งเลยนะคะ เด็กๆทานได้ แนะนำเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยชิมรสน้ำพริกเผาแม่ปุ๋ยคิดว่าน่าจะอร่อย อันนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับไปปิกนิกหรือไปอยู่ในรถ อันนี้พริกเผามันเผ็ดค่ะลูก
จะดู ไหนพี่ อยู่ไหน
น้ำพริกเผา หอม
อยากดมอยากดมอยากดม เดี๋ยวเขาอยากดม
เห็นไหม มันเป็นปลาค่ะ ไม่ใช่หมูนะ ไม่ใช่หมูหยองนะ อันนี้เป็นปลาหยอง
อืมอร่อย
อืม แล้วนี่กล่องใหญ่เบอร์เริ่มเทิมนะคะ จากช่องเด็กทอยนะคะ นี่ช่องใน YouTube น้องๆก็เข้าไปหาดูกันได้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาตามต้องเปิดตรงนี้
เดี๋ยวกันนะลูก โอ้โหนะคะ
โอ้โห
โอ้โหดูยิ้มดูแย้ม จะบู๊ไปหรือเปล่าเนี่ย จะบู๊ไปหรือเปล่าเนี่ย
ผู้หญิงก็เล่นของผู้ชายได้
หนูแย้มบอกว่าอยากเล่นนะคะ ผู้หญิงก็เล่นของผู้ชายได้
เล่น
อันนี้นะคะ มีเยอะมากเลยส่งมาให้นะคะ
ผู้หญิงก็เล่นของผู้ชายได้หมดที่เลย
ขอบคุณมากมากนะคะ เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มรีวิวเนาะ
อยากเล่น
ดูเลยแกะเลยแกะเลย
อันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับหุ่นยนต์ ทหาร รถถัง ปืน เรือนะคะ เกี่ยวกับทหารเลย นี่
ช่องนี้นะเขามีแจกด้วยนะช่องนี้นะ
อ๋อเหรอคะ
ช่องเด็กทอยใช่มีแจกด้วย
อ๋อ อันนี้เมื่อกี้เขาบอกว่าช่องเนี้ยเด็กทอยเขามีแจกด้วยนะคะสำหรับ
อ่า
อ่า ไม่ว่าจะเป็นถึงแม้จะเป็นน้องๆผู้หญิงเนาะ อาจจะมีน้องชายหรือพี่ชายนะคะ นี่ก็บอกกล่าวกันได้เนาะ
อืม
ใหญ่มากเลยอ่ะ
วันนี้
นี่
มีหลากหลายแบบมากเลยอ่า
ใช่
อยากจะหนูยิ้ม
เดี๋ยวพ่อบอมอาจจะเอาไว้เป็นกิจกรรมนะแจกให้เด็กๆนะเพราะรู้สึกว่าจะมีหลาย
หนูยิ้มแจกปืนแล้ว ตอนนี้หนูยิ้มแจกปืนแล้ว
อ่ามีนี่ไงเหมือนกันเลยเนี่ยแม่ปุ๋ยดูดิเหมือนกันอ่าอาจจะเอาไว้แจกน้องๆด้วยก็ได้
ซ้ำกัน อืม ใช่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคัดไว้ให้หน่อยเดี๋ยวอาจจะแจกให้น้องๆด้วย
อืม เดี๋ยวมีแจกด้วยนะคะ ติดตามกันนะ กิจกรรมพิเศษ
จะให้หน่อย
น้องๆนะคะ ที่อยากส่งของให้ช่องของเรานะคะ ก็นี่เลย
คุณแม่จานนี้ให้หน่อยหน่อย
ยิ้มแย้มทีวี ตู้ปอนอ
อันนี้เป็นน้ำจานเนี่ยนี่
หนึ่งสองศูนย์
คุณคุณแม่ตาเรือมาแล้ว
ค่ะ ไปรษณีย์สันทราย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์นะคะ
คุณแม่ตาอะไรอันนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้เขาไว้ประกอบค่ะลูก นี่นะ สำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ